ฮัลโหล ก็กลับมาพบกับ Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับในครั้งนี้ผมก็จะมาสอนเก็บไททันที่ฟรีและก็ถูกที่สุดในบรรดาไททันนะฮะ เอ้ย เอ่ออ่ะเออเอออ่าฮะเอาเข้าแล้ว เซิร์ฟพังฮะ <laughs> โอเค สำหรับสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือเลือกแบบอะไรก็ได้ที่มีเรียกว่าไงนะ บอร์ดจัดอันดับอย่างอันนี้ ก็ขอเป็นแนะนำแผนที่เริ่มต้น 3.0 นะฮะ โอเค เอโอเค เลือก Tesla Main Tesla Main Tesla Main Hello โอเค พอถึงตรงจุดนี้แล้วนะฮะ ก็เดินไปที่ป้ายจัดอันดับเลย แล้วก็เดินไปอยู่ตรงหลังป้ายนะฮะ โอเค แล้วก็เจอกับลูกบอลแปลกๆนะฮะ แล้วก็กดตีมันเลย ช้านิดนึงนะฮะ โอเค หลังจากนี้ก็ทำตามที่บอกนะฮะ อย่างแรกคือ ซ่อมเครื่องปั่นไฟก่อน หายใจรถมาอีกแล้ว ได้แล้ว อย่างต่อมานะฮะ โดดลงไปตรงนี้ มุมนี้เลย ตรงหัวเตียง จะเจอกับชิ้นส่วนแรกนะฮะ โอเค เดินตรงแบบนี้นะฮะ <coughs> ติดผนัง แล้วก็ขยับไป ตามมุมเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจอกับส่วนตรงนี้ นี่ตึก เดินไป จนชนตึกนะฮะ จะเจอกับเลื่อยของไททัน อย่างสุดท้าย หัน return มาในแนวที่ตรง แล้ววิ่งออกไป แม่แม่เจออะไรไหมเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งตรงไปนะฮะ จนเจอกล่อง ก็หลบเข้ามุม เลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายเรื่อยๆ แล้วก็โดดขึ้นไป <coughs> พอโดดขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็จะเจอกับแถวนี้ นี่นี่นี่สังเกตได้เลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นมุมฉากนะฮะ หันไปด้านโน้น แล้ววิ่งตรงไป นี่ฮะ ชุม แล้วเราก็จะได้ แบตมาไว้ตรงมุมขวาล่างนี่เลยนะฮะ โอเค ก็เป็นไงมั่งนะฮะ กับการสอนรับของของผม ตอนนี้งงกันหรือเปล่าเอ่ย ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะฮะ <coughs> สำหรับวันนี้ กับผม Fu-Rio ลาก่อนนะฮะ โย่